ครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงประวัติการไหว้ผู้ใหญ่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานของคนไทย เทศกาลสงกรานต์มีขึ้นในเดือนเมษาของทุกๆปีนะครับ และวันขึ้นปีใหม่ของไทยอีกวันหนึ่งนะครับ ในช่วงเวลานี้เป็นธรรมเนียมที่ลูกหลานที่เดินทางไปทำงานต่างจังหวัดจะกลับบ้านเกิดมาเยี่ยมญาติผู้ใหญ่กันนะครับ ในวัฒนธรรมไทยผู้อาวุโสที่เป็นที่เคารพและนับถืออย่างสูง พวกเขาก็ถือเป็นเสาหลักของครอบครัวของชุมชน ภูมิปัญญาและคำแนะนำนะครับของพวกผู้ใหญ่นะครับ ก็ถือว่ามีค่าการไหว้ผู้อาวุโสในช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นการแสดงความกตัญญูต่อผู้มีอุปการะและขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลในปีถัดไปนะครับ วันรวมญาติช่วงสงกรานต์เทศกาลสงกรานต์เป็นช่วงเวลาแห่งการรวมญาติของครอบครัว เนื่องจากลูกหลานที่ทำงานต่างจังหวัด หรือต่างเมืองมักจะกลับบ้านเกิดในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ ก็เป็นการตอกย้ำให้เห็นถึงความสำคัญของสายสัมพันธ์ในครอบครัวในวัฒนธรรมไทยและคุณค่าตามความกตัญญูกตเวที เป็นเวลาที่สมาชิกในครอบครัวจะรวมตัวกันผูกพันและแสดงความรัก ความเคารพต่อกันนะครับ สัญลักษณ์ของน้ำนะครับในวันสงกรานต์น้ำมีบทบาทสำคัญในเทศกาลสงกรานต์นอกจากประเพณีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เพื่อเป็นการแสดงความเคารพแล้ว การสาดน้ำในช่วงสงกรานต์ยังเป็นกิจกรรมที่เผยแพร่ เชื่อกันว่าการสาดน้ำใส่ผู้อื่น ก็เป็นการชำระล้างนะครับสิ่งอัปมงคลชำระจิตวิญญาณและการนำความสดชื่นมาสู่ปีที่จะถึงนะครับ ประเพณีปฏิบัติในช่วงสงกรานต์นอกจากการไหว้ผู้ใหญ่และรดน้ำดำหัวแล้วยังมีประเพณีอื่นๆ ซึ่งเหล่านี้อาจจะรวมถึงการทำบุญที่วัดการใส่บาตรการปล่อยสัตว์ หรือปล่อยปลานะครับ การจุดธูปการส่งน้ำพระในวัดนะครับ การอนุรักษ์การการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมประเพณี เทศกาลสงกรานต์นอกจากจะเป็นการแสดงความเคารพต่อบรรพบุรุษและผู้อาวุโสยังถือเป็นการอนุรักษ์มรดกวัฒนธรรมของไทยนะครับ เป็นช่วงเวลาที่คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ เกี่ยวกับความสำคัญของความเคารพผู้อาวุโส การรักษาค่านิยมดั้งเดิมและการส่งต่อมรดกทางวัฒนธรรมของพวกเราไปอย่างคนรุ่นหลังนะครับ กล่าวโดยสรุปนะครับประเพณีไหว้ผู้ใหญ่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นประเพณีที่ยึดถือและมีความหมายในวัฒนธรรมไทย สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของครอบครัว ความกตัญญูกตเวที มรดกทางวัฒนธรรม และเปิดโอกาสให้เยาวชนรุ่นหลังได้ มีความ แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้อาวุโส ร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ครับ